Hello สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับจอมทาง Channel กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับ ปังปวย ปังปอน ปังปอน ซี เอช กับ อยู่ไหนวะ นั่นไง มิจิ เย่ เย่
เย่
เอ้ย
เย่
ปอนมีช่องไหมจะได้โปรโมทกับเขาหน่อย
เย่
มีด้วย เดี๋ยวโปรโมทให้ <coughs> หลังไมค์หลังไมค์ ติดตามสอง
เยี่ยม
ติดตามสองคนแล้วมาว่าข้าพเจ้าติดตามสิบสามคน
เจ๋งก็มาคาร์ด เจ๋งก็มาคาร์ดมีคนท้าไปคาร์ดไป
คาร์ดคาร์ด map คาร์ด กดที่กระดาษ กดที่กระดาษ แล้วมันจะมีอัน
แล้วก็แมป
หนึ่ง K A R T เล่นมานานยศ
K A R T
guardian แต่ไม่รู้อะไรเลย อ่ะนี่ไงเข้ามาแล้ว
พวก พวกเรานี่ เล่นมัน ไม่มียศคืออะไร
โอเค
อ๋อมันไม่เคยเล่นมินิเกมนี้
อันนี้คือ อ๋อ
เราได้เป็น runner แล้วกัน
runner ครับรีบวิ่ง
เออ ชึบชึบ
อันนี้คงรู้กันแล้วนะทุกคน
ทางรัฐ
ทางลัดทางลัด ปอนพิมพ์ในไอ้นี่ได้ไหม
แล้วปองปอนก็อืด
อ๋อโอเค
เฮ้ยจึบอืดอืด เฮ้ยจึบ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 
ไหว
เจแนล
ปล่อยออก
ฮ่า
เชี่ย
เฮ้ยจึบ
เอ้ย
เฮ้ยจึบด่านสองแล้ว
ผิด
ด่านสองด่านสอง ด่านสองถึงแล้ว
เอ้ย
ชึบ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  ที่หนึ่งตอนนี้
ตอนนี้บีดวิ่งไปแล้ว Good job man โอเค โอ้ย ไม่ได้เล่นนาน
เอ้ย
จาก part สามนี่คือซีรีส์ Run from the Beast มาแรงนี่ขอถอนคำพูด
มาแรงมาก
จะชนะ
มาก เอาตกอีกเวนก้าเหมือนกัน
ไปเร็วโดดโดดโดด
คุณปองปองครับคุณเก่งปลากลัวหรือไม่แก
ไม่เก่ง แต่เก่งต่อบล็อก เร็วเร็วเร็วรีบวิ่งรีบวิ่ง เออ ลืมบอกวันนี้เราอยู่ใน mod เอส เอ โอ นะครับ
อีกแล้วเหรอ
เอาก็ใช้ทุกวัน ก็เล่นกับอุ้มก็ใช้ เอสเอ
อ๋อ
โอ อ่ะ
ไม่เอาไม่ถนัดไม่ชอบ
โอ้โอ้นั่นไงเธอ โอ้โอ้โอ้แม่สาวน้อย อยู่ไหนวะ สังเกตได้ว่า skin อเล็กนะฮะ
ถือถึงกองแล้วตอนนี้
พอเซิร์ฟเวอร์มัน error ไม่รู้เป็นไร ดึง ดึง นี่ ชึบชึบ ตอนนี้อุ้มอยู่กล่อง
ปังปอนมาถึงแล้ว
ตังปอนก็ถึง
แล้วก็นะบีดอยู่ไหนอะ
เบียดอยู่ที่ด่านแรกเลย
โอเคจะได้ขึ้นไป ฆ่ามัน
จริงๆไม่ต้องขึ้นก็ได้นะเนี่ย กูมี teleport ไปละ ต่อไปมินิเกมอื่น
บีดเป็นฝาก แต่แต่ลุยมินิเกมเหรอ
เฮ้ยลืมเอาลูกธนูมา
แต่ลุยเกม
เอาเอามานี่หว่าลืม มันเข้าไปหลบในไอ้นี่แล้ว รีบไปเร็ว ใครฆ่า
เอ้ย
ลุ้นนะฮะลุ้น
ใครใครแรกอะ
มิจิ
เย้ <laughs> บอกปอมบอกเศร้ามากไม่ได้เล่นเลย
<laughs> โอเค ต่อไปมินิเกมอื่น มินิเกมอะไรดี ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สกายวอลปะ